เฮ้อาโน นายหายดีแล้วเหรอจากทริปภูเขาไฟน่ะ งั้นมาเดินทางข้ามเวลาดูหน่อยไหม ไม่ไกลหรอก แค่ย้อนไป หกสิบหก ล้านปีเอง นี่แหละนายมาถึงแล้ว จำกฎของนักเดินทางข้ามเวลาให้ดีนะ อย่าไปจุนจ้านกับสิ่งมีชีวิตเจ้าถิ่นทั้งหลาย เช่นเจ้าตัวนี้ไง ไม่งั้นนายอาจเป็นผู้เปลี่ยนวิวัฒนาการของมนุษยชาติเลยนะ อาโน มันใช่หมีซะที่ไหน ลุกขึ้นแล้วรีบเผ่นเหอะ เจ้าทีเร็กซ์สับฝีเท้าได้เร็วสุดถึง สิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมง เทียบกับหุ่นของนายแล้ว เอาตัวเองให้รอดเถอะ จริงๆ แล้ว พลังการเขมือบของทีเร็กซ์แรงกว่าเจ้าฉลามเมกาโดลอนเกือบสองเท่า แถมมันยังจับเจ้าฮิปโปโยนเล่นได้อย่างสบาย อาโน ฉันเตือนเลยนะ เดินระวังหน่อย อย่าวิ่งตรงๆเชียวนะ ต้องซิกแซกเข้าไว้ เพราะหนักถึงเจ็ดตันและยาวตั้ง สิบสาม เมตร เลยทำให้เจ้าทีเร็กซ์ออกจะอุ้ยอ้ายไปหน่อย มันใช้เวลา สี่ วินาทีในการหมุนตัว เก้าสิบ องศา งั้นรีบออกตัวเลย ถ้าเจ้าไดโนเสาร์ดันล้มลง มันอาจบาดเจ็บสาหัสได้ จะลุกขึ้นอีกทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมันเลย อานี่ งั้นเอาชีวิตให้รอดโดยการท้างัดข้อกับมันสิ พร้อมไหม ลุยเลย ขาหน้าของเจ้าทีเร็กซ์นั้นมีขนาดผิดส่วนไปหน่อย แต่ก็ยังยืดได้ถึง สาม ฟุตเชียวนะ แถมกล้ามแขนยังยกน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ปอนด์ ซึ่งเกือบสามเท่าของน้ำหนักตัวนายเลยนะ มีทางหนึ่งที่ดูเข้าท่า เจ้าทีเร็กซ์หมุนหรืองอแขนไม่ได้ โอกาสชนะของนายเห็นอยู่ใสๆแล้ว เอาเลยอานี่ โชว์ความดุดันหน่อยว่าใครเจ๋งกว่ากัน โอเค เต็มเต็มตาเลยว่าถึงคราวเคราะห์ของนายแล้ว ช่วยกดไลค์ให้ด้วยถ้าชอบวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดชมการผจญภัยของอาโน